โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านธีระมิวสิกนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชม สินค้าที่ร้านธีระมิวสิกนะครับ ว่าจะมี อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเลยนะครับพูดเสียงดังไม่ได้ โอเค เดี๋ยวพาไปชมสิ โอเค หลักๆที่นี่จะเป็นกลอง Dixon นะครับ Dixon แล้วก็เป็นเกตนะครับ ธีระมิวสิก อันนี้กลองชุดเล็กนะครับ ใครยังไม่เคยมานะครับ ลองมาได้นะครับ อยู่ที่ปิ่นเกล้านะครับ เลยเซ็นทรัลปิ่นเกล้ามา นิดหน่อย นะครับ เป็นร้าน ตัวนี้เป็น Dixon นะครับ Artisan เกรชนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวยมาก ข้างล่างก็เป็น Dixon นะครับ
กลองก็มีนะพี่
ข้างใน โอเค
ปกติ สั่งไม่มีหนังกลอง
อะไรนะครับ
หนังกลองปกติสั่งไหมพี่
สั่งพี่สั่ง อันนี้กองเยอะแยะเลย โอเคมี Dixon นี่ก็เป็น snare โอ้นี่ห้องลอง นี่เป็นห้องลองนะครับ โอ้มี Dixon ให้ลองด้วย ฉาบมีหลากหลายมาก ให้ลองนะครับ เยอะเลย โอเคอันนี้เป็นฮาร์ดแวร์ เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ จิวาต้านะครับ ที่นี่เป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับ คือฉาบซิลเจียนนะครับ โอ้โห ใครสนใจสั่งได้นะครับ มีทุกรุ่น นะครับ เบลก็มี เยอะเลย ดิกสัน โอเค เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก็ใครสนใจ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเค บ๊ายบาย